เปิดนาทีบิ๊กตู่หัวเราะในลำคอหลังถูกถามถึงเรื่องแจกเงิน ห้า ล้านแลกโหวตสนับสนุน จากกรณีเมื่อวันที่ สอง กันยายน นายวิสารเตชะธีรวัฒน์ สสเชียงราย พรรคเพื่อไทย อภิปรายตอนหนึ่งว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งนายกในตอนนี้สง่างามแล้ว หรือขอท่านช่วยเป็นเสาหลักให้ประชาชนคนไทยด้วย ตนขอโอกาสนี้ประกาศไปถึงทั่วโลกว่า ณ ขณะนี้พลเอกปรุยุทธ์จันทร์โอชานายกกำลังจ่ายเงินให้สสห้าล้านบาทที่ขั้นสามการทำแบบนี้อุกอาจมาก เป็นการทุจริต ต้องการอยู่ในตำแหน่งถึงขนาดนี้เลย หรือสสไปรับเงินที่ห้องนายกห้าล้านบาทเป็นไปได้ อย่างไรที่ประเทศไทยจะอยู่กับความตายของประชาชน น่าไม่อาย ถึงเวลาแล้วที่วิญญาณทั้งหลายจะต้องสาปแช่งทำอย่างนี้ได้เช่นไร ในสภาจ่ายเงิน ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามพลเอกปรุยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ขณะที่ท่านได้เดินทางไปขึ้นรถ ถึงเรื่องเงิน ห้า ล้านว่ามีการให้กันในสภาจริงหรือไม่ โดยทางพลเอกปรุยุทธ์ก็ได้กล่าวว่าได้คุยกับนายชวนหลีกภัย ประธานสภาแล้วว่าไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น พร้อมทั้งตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดไม่พบว่ามีบุคคลได้ทำแบบนี้ ซึ่งตลอดการให้สัมภาษณ์พลเอกปรุยุทธ์มีการหัวเราะเล็กน้อยในลำคอระหว่างการตอบคำถามผู้สื่อข่าว